ครับอ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิวชุดพร้อมสัก นะครับผมก่อนจัดส่งกันนะครับผมอ่าชุดนี้ก็จะได้ทั้งหมดตามภาพเลยนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรไปบ้างนะครับอ่าเครื่องสักนะครับผมอ่าแล้วก็หม้อแปลงนะครับผมตัวเนี้ยหม้อแปลงเนี่ยสามารถใช้ได้สองเครื่องพร้อมกันนะครับผมอ่านี่นะครับนี่เพิ่มไฟลดไฟแล้วก็หมุนได้เลยนะครับผมอ่าต่อมาก็จะเป็นเข็มอ่าได้เข็มดิก ห้าเล่มเข็ม yellow ห้าเล่มนะครับผมแล้วก็อ่าหมึกสีดำนะครับผมอ่าแล้วก็น้ำยาลอกลายนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษลอกลายนะครับอ่าตัวนี้เป็นถาดใส่สีใส่เข็มใส่วัสลีนใส่น้ำนะครับผม ครบจบในชิ้นเดียวเลยนะครับผมแล้วก็สามารถใช้และก็ทิ้งได้เลยนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหนังหนังเทียมนะครับผมหนังเทียมอ่าที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับช่างสักมือใหม่ไว้ลองเข็มลองสีนะครับผมไว้ฝึกหัดนะครับก็คือหนังเทียมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ขวดปั๊มโฟมนะครับผมทางร้านก็จะให้อ่าน้ำแถมไปให้ประมาณนี้แล้วก็ให้ลูกค้าไปใส่น้ำ อ่า เพิ่มให้มันเต็มนะครับผมอ่าแล้วเราก็เขย่าเขย่าใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุกฝาสีนะครับ อ่าเป็นถุงซิปสีทองสวยๆเลยนะครับอ่าไว้ตั้งโชว์ไว้ตั้งแบบสวยๆบนโต๊ะทำงานนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ขวดบีบน้ำเกลือนะครับผมอ่าขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับแล้วก็มีถุงมือให้ด้วยนะครับผมหนึ่งคู่นะครับอ่าอันนี้เป็นอ่าผ้าพันกระบอกนะครับผมไว้พันเครื่องนะครับผมอ่าเพื่อลดสิ่งสกปรก อ่านะครับเวลาเราใช้ปั๊บพอใช้งานเสร็จเราก็แกะทิ้งได้เลยเครื่องก็จะแบบ อ่าไม่เลอะสีไม่เลอะนู่นเลอะนี่นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นวัสลีนอะโลเวล่านะครับผมสีชมพูตัวนี้เนื้อครีมดีมากนะครับผมใช้งานดีนะครับอ่าลื่นลื่นไหลเลยนะครับผมนี่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามา test เครื่องกันนะครับผม อ่าวิธีการเปิดหม้อแปลงก็คือเรามันจะมีอ่าปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลังนะครับอ่าแล้วเราก็เสียบสายไว้แล้วด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามา test กับ อ่าเข็มดิกนะครับผมอ่าวิธีการใส่เข็มให้ลูกค้าตั้งอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ปึ๊บใส่เข็มไปนะครับ อ่านี่แล้วเราก็หมุนไปด้านนู้นนะครับผมด้านขวาปึ๊บมันก็จะแข็งแรงนะครับอ่าเรามาเปิดเครื่องกันนะครับปึ๊บนี่นะครับเครื่องก็จะทำงานนะครับผมอ่าอันนี้ใช้ไฟอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ก็คือว่าแบบ อ่าเครื่องทำงานได้ดีนะผมไฟต่ำ ก็ สตาร์ทเครื่องติดนะครับผมแล้วเราจะเพิ่มไฟก็นี่นะครับหมุนได้เลยนะครับผมนี่นะ อ่าเวลาอ่าเพิ่มเข็มลดเข็มก็แบบนี้เลยนะครับผมนะ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมมาอ่า test กับ อ่าเข็ม yellow ด้วยนะครับผมนี่เราก็ใส่ไปแบบเดิมเลยนะครับเนี่ยใส่ไปแบบเดิมเลยคือปุ๊บหมุนหมุนขวานะครับอ่าแล้วเราก็เปิดเครื่องปุ๊บนี่นะครับผม อ่านี่เลยนะครับอ่าตัวนี้เป็นคลิกแบบ อ่าเป็นคลิก O-ring นะครับผมตัวนี้จะไม่ใช่คลิกลูกปืนนะครับผม อ่านี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ถ้าเกิดลูกค้าลูกค้าอยากจะใช้อ่าสองเครื่องก็เสียบไปอีกรูนึงตรงนี้ได้นะครับผมก็สามารถใช้สองเครื่องพร้อมกันได้นะครับ โอเค อ่าวันนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผมอ่าท่านใดสนใจอ่าชุดพร้อมสักเพิ่มเติมก็สามารถทักแชท เข้ามาคุยกันได้นะครับผมอ่าวันนี้ทางร้านก็ไว้เท่านี้นะครับผมอ่าสวัสดีครับ